กันครับยกนี้ครึ่งทางแล้วครับแข้งขวาครับยอดเพชรเอกเบนซินโต้สายติดบังครับเบนซินเดินเร็วครับยกนี้ครับ ยอดเพชรเอกเข้าในทันทีครับดูวงในครับ ยอดเพชรเอกนี่ล็อกใต้ปีกเลยครับล็อกแล้วตั้งไว้ครับไม่ตีครับ อู้ศอกขวา
โอ้โหวันนี้มีศอกมาสลับสวยนะครับทางด้านของยอดเพชรเอก เบนซินมาแล้วครับซ้ายนี่ก็ซ้ายธรรมชาติเหมือนกันรูปร่างได้เปรียบแต่โดนขวาชิงออกก่อน
ดูครับ
เอาละครับยังไม่เข้าเป้านะครับโอ้โหซ้ายโต้คืนเหมือนกันเอาละครับเกมการชกตอนนี้นี่ชิงไหวชิงพริบนะครับแลกกันสนุกครับ
ครับขยับเข้ามาครับเบนซิน ขยับดูยอดเพชรเอกเบนซินมานี่ก็มีศอกมาด้วยเหมือนกันนะครับ สายเบิร์นสองแข้งตีโอ้ยฮุกซ้ายคนละหมัดเอาละครับ ใกล้ๆยืนใกล้ๆครับเบนซินถีบยอดเพชรเอกขยับไม่มีจังหวะครับเบนซินเดินแข้งซ้ายดูในครับ ขึ้นบนได้ยอดเพชรเอกเบนซินพยายามจะหมุนหาจังหวะดูครับแม่ทันกันครับคู่นี้ครับ
เรียกว่าไม่ยอมเสียเปรียบกันเลยนะครับทางด้านของเบนซินนี่เบียดเข้าหาปล้ำใน ยอดเพชรเอกก็อาศัยเหลี่ยมนะครับคอยหมุนคอยตีเอาละครับตอนนี้ชิงจังหวะออกกันแข้งขวาทำงานได้ดีนะครับแข้งซ้ายก็โต้คืนเหมือนกันครับ
ดูครับ ดูครับ แม่แลกกันทีต่อทีมีศอกด้วยครับแม่ อย่าเผลอนะครับแตกโอ้ยเข่าลอยลูกนี้สวยงามเบนซินแต่ว่ายอดเพชรมีศอกซ้ายมีหมัดครับดูครับเบนซินลุยเข้าไปเบียดเข้าไปครับแม่พยายามใช้ความยาว แม่หน้าตานี่นิ่งทั้งสองคนเลยครับดูครับ
เกมการชกแลกกันสนุกนะครับออกอาวุธทันกันทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งเข่านะครับไม่มีใครยอมใครเลยครับคู่นี้นี่แหละครับว่าที่ยอดมวยในอนาคตแน่นอนครับ
ดูมาเป็น โอ้โห ดูครับแข้งขวาแข้งซ้ายของทั้งสองคนนี้ออกได้เนียนเอาดูครับโบดยกก่อนครับแม่ พักให้น้ำให้ท่ากันแป๊บเดียวครับ
มาแล้วครับในช่วงพักยกแล้วครับทางอึ่งอุบล บอกให้เบนซินนี่เดินเบียดนะครับเตะซ้ายแทงซ้ายอย่าอยู่ห่างเดินเบียดเดินชนเลยครับ
ลุยเข้าไปครับตามสไตล์ครับเบนซินครับแต่ว่ายอดเพชรเอกดี คือตั้งรับก็จริงแต่ว่าไม่ได้ถอยหนีครับใช้จังหวะพลิกออกข้างวนออกข้างแล้วออกอาวุธครับดูครับ หมุนซ้ายแข้งขวามาครับเบนซินพยายามจะเปิดเกมเดินครับแต่ว่าความเร็วดูครับว่ายอดเพชรเอกนี่ชิงออกก่อนเลยครับไม่รอครับ
ลูกนี้ทำได้ดีนะครับเตะขวาและคาเอาไว้ เบนซินไม่สนแล้วครับตอนนี้เดินตามคำสั่งเลยนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแทงซ้ายแต่ดูว่ายังไม่ชัดเจนนะครับเอาละครับทางด้านของเพชรยอดเพชรเอกโอ้โห เริ่มทำได้ดีครับเบนซิน
โอ้ยเอาละ
นี่แหละครับโอ้โหชุดนี้เริ่มกระทุ้งได้สวยๆแล้วครับ
ครับเริ่มจะทำได้แล้วครับเบนซินครับขยับเดินต่อเนื่อง อ้าวเตะหลุดครับเข้ายอดเพชรเอกครับเข้าทางเบนซินแต่ว่าเหลี่ยมนี้เป็นไง ยังไม่ลงครับดูครับโอ้ยเข่ากับศอกแรกกัน ยอดเพชรเอกแทงครับ เบนซินพยายามไล่แขนโอ้โหศอกขวาครับยอดเพชรเอก
เอาละครับตอนนี้เริ่มทำได้ดีขึ้นตามลำดับครับเบนซินเบียดเข้าไปแทงโอ้โหรูปร่างสูงยาวแทงไปเรื่อยนะครับทางด้านของยอดเพชรเอกจังหวะฝีมือนี่แหละครับโดนแข้งซ้ายเบนซินมาแล้วครับตอนนี้
เบนซิน ดูครับไม่ยอมไม่หยุดครับเบนซินหลุยเข้ามาแต่ว่าเหลี่ยมนี้ครับแม่ นี่แหละครับหลักเหลี่ยมของเจ้ายอดเพชรเอกครับ ถือว่าเอามาชดเชยในส่วนของรูปร่างที่เสียเปรียบได้ดีเลยครับ เบนซินเสียบเข้าไปครับไม่สนครับใช้ความใหญ่แล้วครับ จะบดให้อยู่ครับต้องดูครับว่ายอดเพชรเอกนี่จะต้านได้ไหมครับแต่ว่าที่ผ่านมานี่ถือว่ายังทำได้ดีอยู่ครับ
เอาละครับลูกแทงของเบนซินนะครับพยายามจะเบียดเอาละครับเดี๋ยวมาดูกันยกสุดท้ายครับ
กำลังใจกันแหละครับใครเชียร์แดงก็อาจจะมองว่าน้ำเงินดีกว่าก็แล้วแต่มุมมองครับแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องชมทั้งสองคนแหละครับบนเวที
ครับผม
นี่คือรุ่นเล็กๆไอแอดดาวรุ่งที่ต้องเจิดจรัสประกายแสงในอนาคตได้แน่นอนแหละครับบนเส้นทางมวยไทยอาชีพของเขาครับ
เรียกว่าพยายามนะครับนี่แหละครับเดินเข้าไปอีกแล้วครับภาคอีกทีก็ได้น้ำเงินครับ <laughs> นี่แหละครับเบนซินเดินเบียดเข้าไปหาโอ้แต่ยอดเพชรเอกนี่เก๋าเกมนะครับเรียกว่าตอนนี้ถ้าจะคุมเกมแล้ววงในนี่ล็อกอยู่เลยครับ โอ้โหลูกนี้นี่ฉายฟอร์มเลยฉายความเก๋าเลย
เบนซินยังไม่ยอมครับ ขยับขยับ ยอดเพชรเอกแฟนมวยทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ789คอมเมนต์มาบอกภาคแต่เบนซินเบนซินยกนี้บังลีภาค ยอดเพชรเอกไปเลยเดี๋ยวผมภาคเบนซินเอง
เอาเลยครับตอนนี้ทางด้านของยอดเพชรเอกนะครับพยายามเบียดแทงวงในนะครับปั้มไล่แขนเอาไว้คุมเกมด้วยความมั่นใจนะครับถือว่าเป็นงานหนักของเบนซินแล้วตอนนี้
ครับ
เอาละครับจะไล่ทันไม่ทันนะครับดูคุมเกมได้หมดนะครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็น คู่คุณภาพครับไฟนี้ต้องดูครับ 4-4 หรือว่า 5-3 สถิติก่อนหน้านี้ 4-3 นะครับเบนซินได้เปรียบ ยอดเพชรเอกดูมั่นใจโอ้โหดูครับแม่ หลบเหมือนเฉินหลงเลยลูกนี้
นี่แหละครับที่เขาบอกว่ามวยคู่นี้นะครับถ้าไม่ชั่งน้ำหนักนะครับเบนซินชนะทุกครั้งนะครับแต่พอชั่งน้ำหนักอย่างเป็นทางการเนี่ยทางด้านของยอดเพชรเอกนี่ชนะมา3ครั้งครับ
ครับ ดูครับ ดูมั่นอกมั่นใจครับยอดเพชรเอกเบนซิน ดูครับมองเห็นแล้วครับช่วงปลายยกครับ ย้ำนะครับนี่เป็นรายการสดๆนะครับ ศึกอภิชาติมวยไทยบวกเพชรยินดีบวกมวยเด็ด789นะครับเอาครับเบนซินพยายามจะเร่ง แต่ว่าพละกำลังด้วยครับน้ำหนักของอาวุธก็ลดลงไป หมดยกสุดท้ายครับแบบนี้ดูครับภาพที่สวยงามครับ
นี่แหละครับขนาดมวยเด็กๆนะครับยังรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับมีการขอโทษกันครับ
โอ้มีคอมเมนต์ให้กำลังใจสู้ๆพี่อาลีด้วย ใน YouTube นะครับเดี๋ยวมาลุ้นคะแนนกันแล้วครับนี่เป็นคู่ของรายการแล้วก็เป็นคู่สุดท้ายที่จะทำการถ่ายทอดสดนะครับทางมวยเด็ด789แล้วก็เป็น นี่ไง ก็เป็นทางด้านของยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนครับเอาชนะคะแนนครับทางด้านของเบนซินอึ่งอุบล @TIG 789ครับ
ตอนนี้ก็ทำสถิติเท่ากันแล้วนะครับ4-4นะครับมาดูกันไฟต์9นะครับจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับสำหรับ